วิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆ การพนันมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องแฟนช่องหนองแสง ชาเนลเนาะพี่น้องเนาะ มาเจอมาเจอกันนะภาคแรงของวันที่ นะครับวันที่อะไรวันที่สิบ ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ <coughs> เสียงยังไม่ได้มีมากพี่น้องนะครับขออภัยหลายเลยพี่น้องเออ ขออภัยกันย่างห้องแต่ว่าขันบ่มากกับบ่ได้พี่น้อง คือเราพี่น้องเนาะ นะครับก่อนสิเข้าไปเบิ่งมาชมกันสำหรับคลิปนี้ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนห้ามแน่นะพี่น้องขอบคุณหลายกันแล้วกัน นะครับคำเตือน ทางช่องของเราเสนอเพื่อ เป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งของทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด การพนันทุกชนิดล้วนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนตัดสินใจโปรดใช้วิจารณญาณ นะครับ <coughs> มาเบิ่งอาจารย์นะครับงวดนี้ สายในให้มางวดที่ผ่านมาได้พี่น้องเออ ข้อมูลเก่าข้อมูลเดิมนะ ข้อมูลเก่าข้อมูลเดิมสายในให้มาที่หก นะครับหกสองหกสามหกหก นะครับ หลุดนะครับวัดยานมาเรียบร้อย ของหนุ่มสุพรรณนะเหนุ่มสุพรรณงวดที่ผ่านมา ห้ากับหกนับห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสอง แปดห้าสอง หลุดนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมาพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงวดนี้นะครับ งวดนี้นะครับ ของสายในให้มาแอดฟินิก ให้มาที่แปดสามแปดแปดแปดเก้า วิ่งออกกำลังกายสามเป็นเดียวคือสามพี่น้อง เชิญชอบแนวทางของแอดฟินิกก็จัดไปเลยพี่น้องเด้อ ชอบแนวทางสายในก็จัดไปนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปเป็นของ นะครับ วิ่งสายทหารวิ่งสายทหารนะ วิ่งสายทหารให้มาที่สาม วิ่งสามสิบล้านสามล้านเปอร์เซ็นต์ โชคดีจงเป็นของท่านเพิ่นว่าอ๋อชื่นชอบแนวทางของวิ่งสายทหารก็แคปหน้าจอไว้ เนาะพี่น้องเนาะแคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อแบบ สิบริพาชิปได้ดีๆนะครับ ย้ำอีกทีนึงพี่น้องทางช่องเฮา เสนอเพื่อเป็นแนวทางเสนอเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับบ่ได้การันตี ว่าสิเข้าหรือสิหลุดนะครับอาจารย์แต่ละท่านอาจารย์แต่ละสำนัก ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลธรรมดาคิดคำนวณตามสถิติคิดคำนวณตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเบิ่งเอาพี่น้องนะครับอยากอยากจะอ่าเสียงคนเบานี่เท่าไรก็อยาก นะครับ
กระเทียมบ่เอาบ่กระเทียม
ฮะ
กระเทียมที่ที่ดีใส่ใส่เกลือยัง
นะครับ อ่า ตามนี้นะครับตามนี้เรื่องพี่น้องเด้อแคปหน้าจอกันเอาไว้นะชื่นชอบแนวทางของ <coughs> อาจารย์หนุ่มสุพรรณก็ตามนี้นะพี่น้อง ชื่นชอบแนวทางก็ตามนี้เลยพี่น้องเด้อ นับชอบก็จัดขัดก็ผ่าน อ่า เอาหลายบ่ได้พี่น้อง อาสาระคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ เจ้าของข้อมูลทุกๆสำนัก โอ้ยตาย ขอบคุณเจ้าของข้อมูล ทุกๆสำนักด้วยครับเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องที่ติดตามตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับสำหรับคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี้ ไม่พอกัน ไม่พอกัน
ไม่มีไม่มี
คลิปหน้า คลิปนี้กล่าวคำว่า ให้ เอฟ ซี จบมันมาในแห้งเรื่อยๆนะครับเด้อได้จับเงินแสนเงินล้านกันมาสู่โซน
เอาเรียกไปเอามาบ่มี
สำหรับคลิปนี้ไปเพียงซ้ำนี้ไม่พอกันคลิปหน้าคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ